เพิ่นอยู่ตรงเป็นบ้าผมจะไม่เพิ่นเฝ้าอย่างในซอยนี่นะ
ท่องหอมน้ำลายอยู่
พวกสะกดรอยตามแม่งกูไปเซเว่นกับสะกดรอยกูหลับอยากเอาตีนแดก
ใครอยู่ท่องมันสี่หมื่นอยู่ดอกบาทสี่หมื่นอยู่
โยกขากับเมื่อคืนระเบียงมาเลย
บ้านซุมือนี่มันเป็นหลังละหลักแสนบ่มีเดหลักล้านก็บ่มีมีแต่หลักหาล้าน
เนี่ยท้องที่เขารุดจับน้ำจับน้อง
ที่คุกบ่เนี่ย
กระไร
มันมีโยนี่บ้านดีๆสามสี่ล้าน
โอ้ยพอเอาถือว่าเป็ดบ่สามมีล้านก็บ่อยู่ให้แล้วแพงโพดไม่สมฐานะป้าไม่เอา
เอ้า
ขนาดบ้านนั้นสินชัยอันนี้เขายังขายสองหางเป็นบ้ามึงไปซื้ออย่างสามี
แมน สองหานั่นบักลางบักแยงเลย
บ่เอาแพง
หมายถึงว่าพอถึงว่าสองหากับลางบักแยงแล้วนะ
บ่คิดกำไรบ่คิดขาดทุนคิด
มันต้องมีแบบสนามหญ้าแบบกินกาแฟตอนเช้าบรรยากาศดี
ที่ป้าบอกว่าเอาเงินมาให้ป้าป้าจะไปซื้อบ้านป้าอยู่ว่าบิ๊กจะมาอยู่หม่องนี้
เออ
ถ้าบิ๊กสั่งแล้วป้าปูมาอยู่หลังนี้นะกูขี่กูจ้างกูกับบ่อยู่
ปวดขา สัญญาว่าไปอุดรเมื่อไหร่ต้องไปเยือนคาเฟ่น้องบิ๊กวสัน ต้องมาคาเฟ่ต้องมาแน่นอนครับอืม
เดี๋ยวว่าเราให้พวกแฟนคลับมันออกเงินนำเนี่ยพวกนี้
เปิดหมายเลขบัญชีสร้างบ้านให้กับป้าภูยายจันเต
แมน
ตำรวจจับบันเนี่ย
ต้องไปขออนุญาตก่อนว่านี่
ชอบบอสบิ๊กขยานขอบคุณครับผม
มุกป้าว่าจะถามบิ๊กนะออกสื่อนะอ่าจะไปเบิกอะไรต้องขออนุญาตนะ แบบว่าเรียอะไรอย่างนะแบบตรงนี้การขออนุญาตนะตามกฎหมาย
เป็นยังล่ะ
ก็คือจังอีนั่นนะที่ว่าแม่นป่วยหรือยังนะเขาต้องไปขออนุญาตเขตว่าจะเปิดรับบริจาคเท่านี้เท่านี้นะสินะ
เอาเขาเขาเฮ็ดเบิดแล้วจ้า
เออถูกต้องป้าก็ยังว่าว่าพวก
เขาเฮ็ดเบิดแล้ว เขาที่ไปคันเป็นตอนบัญชีกับไปเปิดเป็นอ่าส่วนกลางตรวจสอบได้แล้วก็เสร็จแล้วก็
ต้อง เออ ป้าบ่รู้ไงเพราะว่ามื้อนั้นไอ้น้ำอ้อยมันมาบ่ก็เลยคุยกันเรื่องนี้ป้าก็เลยบอกว่าน้ำอ้อยเบื้องต้นไป
ขี่มอไซค์ยังสั่นหลายบ่
เบื้องต้นจังซั่นจังซี่เด้อ
มาได้เทว่ามันลมเองแบบเขาเปิดประตูมันต่ำบัดฉันแต่ว่ามันเป็นลมเอง
พ่อก็บ่ปากลูกก็บ่ปาก
อืม
พ่อก็บ่เว้าลูกก็บ่เว้า
มาอยู่ขอนแก่น ขอนแก่น นั่นอยู่ขอนแก่น เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละก็จะสร้างบ้านที่ขอนแก่นด้วยแต่ว่ามันยังไม่ลงตัว
โอ้ย ปวด
มันมาลงตัวพี่น้อง
ปวดหัว
ดวงใครอยู่อุดรบ่ดวงใครว่าอยู่กับอุดรอีหลี ดวงใครต้องไป
ป้าก็ต้องไปอยู่ใกล้
ต้องไปเรื่อยๆดวงใครนะ
บ่ป้าก็ต้องไปใกล้สนามบินเพราะว่าค่าเบิ่งแม่คืออีดีแล้วไปไปแล้วกูจะไปแล้วมันไปไหน ป้าไปเบิ่งอันนี้ดีว่าบิ๊กสินไทยน่ะเขาประกาศขายอะไรหมองนี้
ไปเบิ่งเอิง เอาแบบ หน้าบ้านแบบอกโถงดีๆเด้อ
บ่ต้องว่าพากันแห่ไปกองกันอยู่หั่นอีกเด้อที่ว่า
ฉันเทียบไปมองในฉันเทียบแบบ
เนี่ยเรื่องยังเรื่องนี้นี้มาฟังบ่สนใจ
เลิศเลิศ ฉันจะแบบว่า
กูจะเอาถือกระเป๋าออกไปแล้วจ้างกูก็บ่มาเหลียวเบิ่งบอกไว้ก่อน
เอาบ่คิดว่าเพื่อนบ้านตี
เลยสาธุสาธุสาธุ ฮักหลายที่สุด
หักหลายตี
ฮักขึ้นอย่างนี้ความประสานแขวงดู เพราะว่าถ้าใกล้สนามบินแล้วมันไปง่ายมาง่ายไงพี่บิ๊ก
แม่นมันกว้างขวางพร้อมหนทางกับกว้างของพังกัน
ของอืม เพราะเราคิดว่าเราก็คงจะมีโอกาสที่จะไป
และแล้วก็ได้ดูหลานชายผู้ยันฟินแลนด์ไลคู่กับพ่อปู
โอ้ยพี่บิ๊กมันก็เป็นลูกยายจานลูกบักรอดลูกกิโนก็จะใหญ่ไปยังไงเนาะก็ต้องอยู่กันแบบนี้เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นที่เก่าแบบนี้ พัฒนาไปในทางที่ดีสนับสนุนสุดพิลักพลังแต่ว่าต้องเบิ่งเวลาคือจังระวังก่อนนั่นกับมีเมียมีลูกมันก็เป็นอีกจังนึงหลานมาฮอดเวลานี้ก็ต้องเปลี่ยนไปบ่แม่นว่าบ่ซอยแต่ว่าต้องใจเย็นๆบ่แม่นพึบพับพึบพับ
มีมองแวะแบบนี้ย่ำไปอุดรท่าน บาร์โฮสเปิดเร็วๆแน่อ่าพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่า หุ้นส่วนหุ้นส่วนก็จะเข้ามาคุยกันแต่ผมไม่ได้อยู่พอดีพอดีมาอุดรวันนี้พรุ่งนี้เขาจะคุยกันเรื่อง
เออบิ๊กเขาเขาฝากไอ้นี่มาให้
เป็นทำกับไอ้เมฆอภิสิทธิ์กับสิมาอันนี้น้ำมาเปิดน้ำมาเฮ็ดน้ำมาหุ่นน้ำ
พี่บิ๊ก
เมฆอภิสิทธิ์ น้องบิ๊กต้องสร้างบ้านแบบเวิร์กพอยต์เลยประสาน ใช่ผมกำลังหาที่อยู่
พี่บิ๊กจะซื้อบ้านพี่บิ๊กต้องเอาที่เขามีเข้ามีออกสแกนได้เพราะว่าพี่บิ๊กเป็นคนดังไม่ต้องไม่ให้คนเข้าถึงง่าย จะต้องไปอยู่
อะไรแผ่นอะไรอ่ะ
เขาเอามาให้
โฉนดที่ เอาเบิ่งดู
เพราะว่าไม่ไม่อยู่อ่ะ
ไปเบิ่งมาแล้วที่อันที่เอาไปเบิ่งกับอันแม่น้องแม่เท่าใดก่อนเบนจักไร
เอ้า
ไร่
ทั้งหมดรวมเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
เขาเอามาให้เขาก็ต้องแสดงน้ำใจบ้างเขาบอกกันแล้วนี่
สิบหกไร่
ได้ละเจ็ดบ่
ไร่ละ หกล้านเจ็ดล้าน
ที่ขอนแก่นแพงแพงได้ละเจ็ดแปดล้าน
อันนี้มองว่าหา เขาบอกบอกป้าแต่ว่าหาหาหกมั้ง
เป็นตึกบ่
แมนยวนเขาเอิ้นหยังว่าซอยโลกีที่ฝรั่งเปิดบาร์เปิดหยังน่ะ
อืมว้า
เบิ่งเบิ่งซื้อก็ได้แล้วก็ หามีคนอยากได้เพราะว่า
นี่ตี
เขาบาร์ฝรั่งกับนั่ง
หมายว่าช่องละหาป่ะนี่
เออส่งละหาเอาไปเปิดให้พวกฝรั่งมานั่งดิ่งอุ้ย อยากมีเงินเด้เอาเงินทิมๆเล่นๆห้าล้านกุ๊ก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  เข้าใจว่าอีกี้อยู่ไหน
จักเหลียวบ่หูจักนำเด้
เอ้ยอีกี้โอนไว้นะกูจะบอกให้
คุณกี้อีกี้ขยี้ข่าวบอก
โอนไว้นะ
รอกินข้าวอยู่จะได้กินยา เพราะว่าหมอให้กินยาเดือนหนึ่ง
เอาพี่ไปเป็นยัง
หัวเข่า
เขาพอดี
หัวเข่าอัน อาการเริ่มต้นข้อเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อมแบบว่าหรือแบบมันเสื่อมหรือว่ามันมันอาจจะเป็นน้ำเขา นางรถนางล่าบ่บ้างได้เป็น
นั่งรถ
นั่งรถ
มันมักสิเสื่อมตาน้อยแท้สันดอกว่า
ป้ากับเป็น
หรือหรือเป็น
มันไม่เกี่ยวกับอายุ
บ่หมายถึงว่า
แล้ว
ตอนแรกมันเป็นขาเดียวเด้ ขาเดียวว่าเป็น มันได้เปลี่ยนทั้งสองวันนี้
พี่พี่พี่อ้วนมากป้ากี่ขันทวงเพราะว่าเดี๋ยวจิตเธอตก เพราะว่าป้าเอาน่ะ พี่ก็ต้องออกกำลังกายไง
ออกกำลังกายไม่ได้งานมันเยอะ
ว่าว่าออกกำลังกายก็ฝึกลมหายใจ
สมุนเนี่ยถ้าออกกำลังกายเต้นแรงเต้นกายทั้งที่นั่น
แต่เพิ่งเข้าสามเงินไหล
เฮ้ยพี่น้องเบาน่วงหอมมวน
จ้า
พ่อใส่เสื้อสีนี้ขึ้นผิวมากอันนี้เป็นเสื้อแบบตั้งแต่นานแล้วยังไม่ได้ใส่เลยมันอยู่ในราวผ้า
ลูกพี่บิ๊กอยากกินน้ำตาลหลายเด้อ
มันอยู่ในราวผ้า
แนวเฮามีป่วยโรคนี้เด้อทั้งเบาหวานทั้งมะเร็ง
ซื้อทุ่งนาช่วงใช่ก็ กำลังคิดอยู่เพราะว่า ผมต้องการ
มึงหนีรอดให้ซื้อบ้านให้กูก่อนมึงสิไปซื้อตรงหน้าอยู่ทางไหน
เพราะว่าต้องการพื้นที่ที่มันมีมากกว่าสิบไร่คือสิเฮ็ดเป็นแบบอาณาจักรอันนึงอ่ะพี่น้อง
อาติ๊บติ๊บ
คือไปเห็นกับเห็นเบิร์กพ่อยอะไรก็อยากเฮ็ดแบบเป็นสตูดิโอเป็นห้องซ้อมเต้นเป็น
เป็นนะ
เอ่อโรงโรงอาหารโรงอย่างสิคืออยากทำอย่างนั้นต้องการอย่างน้อยสิบไร่แต่ว่ามันขอนแก่นอะไร่ละเจ็ดล้านเธอ
ป้าเจ็บด้วยพี่แต่ป้าอดทนเอา
ไร่ละเจ็ดล้านเธอคือแบบมันแพงมากก็เลยแบบ
ซื้อไว้รูด
ก็อยากซื้ออยุ่นบ่มีเงิน
เนี่ยอีกี้อีเกิมน่ะ
อยากซื้ออยากซื้อแต่ว่ากับเบิ้งมาอยู่แต่ว่าหม่องนึงอ่ะ
เบียกเหนียบ
ว่าสิเอา
เหนียบไว้หก ยังไงเบียกเบียกบางป่าหนีไปอะไรหน่อยอะไรบัวเวลาเดือดเอ๊ะป้ายังยังเป็นถึงสันนะบิ๊กเด้อเพราะฉะนั้นป้าบอกว่าไปหาซื้อเงินอยู่ ป้าจิปัวบิ๊กดอก อันนั้นอายุอ่อนพวกมันหนีเอาไปหมด
ได้แต่ว่า ก็คือถ้าเขาขายอ่ะมันจะมีหม่องนึงอ่ะทางเขาขอนแก่นอ่ะติดแบบทำเลดีมากร้อยยี่สิบล้านจ้า
ถ้าถ้าถ้าพี่ยาคุณลุมสาขาอุดรข้าขอเป็นเจ้าของนะ
อะไรนะ
ถ้าสาขาอุดรข้าขอเป็นเจ้าของนะ
ใช่ จะไปขายเหรอ
ถ้าตาเหลือกว้ายกูก็จะไปบริหารแล้วกูจะเอาของเจเล้งมาขายพร้อมแล้ว
เออ
เพราะว่าเจเล้งนี่ป้าเบิ่งเล่าทุกมือป้ามังเราแห้งๆไหนเอาของเรามาลงของป้ายาคนลุ่มกับของเจเล้งนี่รับรองพวกเขาดัง
อืม
เขาบ่ต้องไปเอารวยหลายแล้วเขาเอาพออยู่ได้เพราะแบบมีได้ถ่ายทอดสดได้มีกิจการเฮ็ด ดีก็ใจว่าระดมทุนบ่แม่นทุนเดียวเด้ หาคนที่เขาอยากร่วมลงทุนกับเฮานำ
หายปวดเข่าได้
ใจป้าป้าเบิ่งดู
เรานั่ง
ป้าไปละหายโอ้ยมันอ้วนคักบิ๊กเอ้ย
มันไอ
น้ำหนักขึ้น
อู้น่ะ แหล่เอ็นเอ็นไปเขาร้านเสริมสวยเขาขัดตีน โอ้ก็นี่บ่เบิ่งบ่กินข้าวก็บ่รู้ว่ามีโภชนาบ่บ่จะกินอิหยังแต่ละมื้อ
คิดอะ
สมองก็จะไหลขึ้นไหลลง
<laughs>
พอเขาบอกก็จิ
ซื้อเลยพ่อท่าน
อ้าใส่ปากเบิ่ง
ซื้อได้ไหมซื้อได้อยู่นะก็แต่ว่ามันต้องใครเป็นคนใส่เงินข่อยคิดได้พี่น้อง อืม
โอ้ยลูกกูเลยจิเด็ดสมอลีก่อน
ไปไปมองยำต่างกันเด้อ
อันนั้นคือกันกูเมื่อใดกูจะจิไป
ถ้าถ้ากระแตกเป็นยังไงน้ำตาลจะไปโรงพยาบาลสั่นเป็นยังไงศูนย์ดอก
พากันยังว่าเพราะว่าเป็นยังไง
มาเดี๋ยวบอ